ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
ตะวันคนตัวสามเผ่าเนาะสา
จอง
ฟังไหนคะ
กูกูหอก็สิหูจักภาษาพาคนผู้ให้หลายปานนี้
เอาคือสิว่าเป็นผู้ให้
เอา วัดโสดโสดกันย้อนผู้ให้นะผู้ให้นะจักโสดกูว่ากู
มันเข้ากับเพลง
ขอกระเพงเนี่ย
อยู่อยู่แบบเดียวเดียวได้เปลี่ยวใจและกายแถมโสด
มันบ่แมนดอกว่ามันคลองกับสุภาษิตหนึ่ง
สุภาษิตใส่เดี๋ยวนี้
อันโสดก็ดีซีไผก็ได้เลยครับว่า
สี่ไผก็ได้โดยเฉพาะคุ้มว่างไผ่หลังวัด ขอบคุณเบียร์เย็นๆจากคุ้มว่างไผ่หลังวัดไม่ออกผู้ตกประตูค่ะ
ขอบคุณกสิขอบคุณแต่เมืองทันตัว
ที่หากูไปรีกินน้ำเพลิน
โอ้ยอีผีไว้ ตูดกินแค่เปิดโดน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 เชื่อเนาะ
เอา
ก็สิได้โค้งไว้ขึ้นไม่หายพี่น้องปีไก่ก็ได้แม่
พี่ไก่เขามาจะเถื่อเหรอ
ปีไก่หามาเถื่อดึงอยู่วัดผู้หลาฝนกระตกแฮมเกือบว่าได้เรียนปีไก่
เอากับที่สองเด
ว่าฤดูกาลที่สามเราก็มานี่แหละคนหลายคืออย่างนี้ได้เกียรติ คนหลายเพราะเขาไม่ได้แอบสักกะสีในปีที่สาม
โอ้ฉีไล่เนาะเมื่อปิดวงคนกันยังเต็มเอเล่ยุ่นดี
เอาก็เต็มแล้วนะมันมันไม่มีขนาดไหนบ้างเลยในอุดรแม่มือปิดวง
กับว่าเถียงมึงนี่
มึงลอกเอาไม่ปัชนีกับอามหน่อยมาลองมือปิดวงก็มาสิมีคนพ่อหาคนบอก ป้า
<laughs>
กูจะอ่อนครับแต่กูเป็นอย่างกูสงสัยแท้
สงสัยอย่างคะ
กูเลี้ยวไปคือว่าพี่เก๋หน่อยแต่คนก็ไม่แต่สมบูรณ์เถ่าแท้นั่งอยู่
มึงก็รู้เรื่องอย่าง
รู้ยัง
ราชภัฏสามภาคเขาปีเต้นโดนนี่ปอบ หมอในปีแล้วออกก็ได้
ไผ่แม่ มันกองกันอยู่โฟกผุน
ถ้าบอก
เขาต้องเข้าใจว่าอุดรเขาเป็นคนเที่ยวดึก
อีหลีตี
แถมกูดีกูไปโฟกตลอดเที่ยงคืนเพิ่มคุณนอก
แม่นบ่พ่อแม่เขาตั้งบ่มาเบิ่งเขาซื่อบ่
บอจะได้กันไหมมึงถ่ายบ้างรถ ประมาณตีหนึ่งตีสองเพลงขึ้นกับเทยไหลก็คนกูบอกเลย
เอากระเทยว่าเป็นคนสติเดี๋ยวนี้
อุ้ยบอนะมันขังก็คนอีกแล้วกับเทยนะแต่ว่าเหตุถามเนี่ยถอ
ไม่ก็ถามรถเจ
อันมือนี่เป็นยังลานเขาคือบิดมีซีซ่อนเทกะลีอยู่ได้ลานไปใส่เบิร์ดลูกค้าเสียไปใส่เบิร์ดไปยังจะว่ามีจะค้นเท
คือจังสี่ดอกค่ะเจกะหรี่ในร้านเฮาออกไปข้างนอกหมดแล้วค่ะ
เอาออกไปข้างนอกจะได้กูบอกหลายครั้งแล้วว่าจงการที่เสกะลีออกไปรับงานข้างนอกนี่มันอันตรายเลนคนละเลนความนี้กับกันได้ลาน
อันว่าไปรับงานข้างนอกเลยค่ะเจ
เลนข้างนอกนี่มันเลนข้อใด
เจคะ
อันตรายแบบไหนเป็นอย่างนั้นกูต้องดูแลมึงเข้าใจบ่การที่เขาจะเป็นกะลีไป
เจคือจัง ฟังกูสะกอนเนี่ย
ไม่หยัง
ออกไปข้างนอกก็แม่นไปรับงานข้างนอกได้ค่ะ
เอาก็ไปหยังสัตว์
ล่าออกจากร้านเขาเหมือนแล้วค่ะ
ลาออก
ค่ะ
เอาลาออกจังได้ มือนี่นี่เสียกับพ้นโทแม่โทแม่สิว่าเอากะลีอยู่ร้านเฮานี่เจ็ดคนแปดคนมึงสิหาใส่เขาไปสี่อยู่หันบานเอา
ถ้ากระเสนอนายเสียกำพ้นเลยตัวค่ะ
มึงสิเสนอนายจะได้เขาบอกสี่หมาคือมึง
หน่อยว่ะ
แล้วบัดนี้มือนี่มีกะลีหรือว่ามีเด็กใหม่ๆมาสมัครงานไหม
มื่อนี้มีผู้มาสมัครใหม่คนหนึ่งค่ะ
สมัครใหม่
ต่อออกอยู่ตรงตามมาตรฐานที่เกว่างไว้ของร้านเลย
ตรงตามมาตรฐานทั้งหมดบอ
ถูกต้องทุกประการ
ไปเอาออกมาเอกเจเบิงพี่น้องค่ะการที่สมัครเป็นกะหรี่ร้านเจสาได้หนึ่งต้องสวยสองต้องหุ่นดีบ่สวยบ่หุ่นดีคอยบอกการรับเป็นกะหรี่ได้ซองแล้วก็สิบอกใครเด้อเพราะว่าเราคัดสรรหน้าตานะคะ
ออกไปเนี่ยบอกเปลี่ยนคนใหม่เด็กใหม่นะคะ
ความสวยนี่ต้องที่หนึ่งความหุ่นดีหุ่นเพี้ยวนี่ต้องมาที่หนึ่งเพราะเราเน้นคุณว่า
แลนหยังเก
ผู้ใดเอาคุ้ยเขามาเล่นในร้านกูบัน
ไม่ใช่
ใคร
เด็กใหม่คนใหม่นี่แหละผู้มาสมัครใหม่
อุ้ย มีมันนี่ มันคืออีหมูเด้งเนี่ย โอ้โอ้โอ้ กูบอกกล้าเข้าใกล้กูจะมาทับกู
อุ้ย
สวัสดีค่ะ ไม่ค่ะ
นั่ง
ซื้ออย่างเกาะ
ไม่ค่ะ
อีกครั้งสิ
ไม่ค่ะ
ไม่อย่างมาเก่าหามาเถอะ อันเอาดีๆค่ะซื้ออีหยังค่ะ
เสื้อฮีนค่ะ
แล้วเมื่อไปเอาไม้มาแต่ใส่
อีนี่บอกฉัน
<laughs>
สรุปแล้วมึงซื้ออย่าง
เสื้อฮีนไม่ไม่ค่ะ
มันยังเอาไม้มาต่อซื้อหีบอีกอยู่ไหมเอาขึ้นเบิ้งให้เก้ถามได้ต่อค่ะ
เออ
หา
เสียงไผ่
เตียงหนูค่ะ
กระเทยหามยังมาเสียงไงแท้
ทั้งเท่าทั้งบ่สดใสทั้งอืดเลือดอาดลาดโอ้กูเมื่อยให้กูถามเนี่ยก็ที่สิสมัครสมัครเป็นกะลียุรันเจนี่เคยผ่านงานมาก่อนบอกค่ะ
ค่ะ โอ้ยเคยแล้วเนาะเก้ค่ะ
เอาลองบอกสู้เจฟังซี
เดียนส์ เดียนส์
อีหยังเดียน
ดิฉันค่ะ
โอ้ยแต่แต่บอกซื่อๆกูก็บอกเข้าใจอยู่ส่วนสีมาเดียนมาดีสัน
ดิฉันนี่นะคะเคยผ่านงานร้านอาหารมานะคะเจ๊ขาเป็นเด็กนางดิ่งเด็กเสิร์ฟค่ะ
ป้าดพี่น้องเคยเป็นเด็กนางดิ่งมาก่อนพะนะอุ้ยเริ่มที่สนใจแล้วล่ะลองบอกชูเจฟังซี
ค่ะ ฉันเนี่ยนะคะ พ่อแขกก็มานั่งร้านฉันฉันขึ้นนั่งตักเลยค่ะ
ป้าดขึ้นนั่งตักแขกเตี่ย
ขึ้นนั่งตักแล้วกินแขกค่ะ
หาสุบมึงไอ้เนาะเอาอาจารย์สี่เด้อเดี๋ยวมือนี่นี่เจ๊ใจทดลองงานก่อนสามมือเข้าใจบ่
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเป็นมึงบ่ไปซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วมให้กูถามเนี่ย้
อุ ยฉันนี่แหละค่ะไปกับมังกรกูไพ่สีบนเรื่องค่ะ
มึงนี่ตี
จ้า
มึงไปซอยผู้ประสบภัยเหรอภัยไปเพิ่นประสบอีแห่มึง
แน่โอ้ย
เสีย
ไม่อึดลืดอัดลาดอยู่แถ
เสีย
ครับครับแม่
มาแม่จะพาไปเที่ยวร้านเจสาเจจงอางเสียลูกชายแม่น่ะชอบร้านเจสาบ่แม่นบ่ดู
เอา
มากหลายครับผม
มายังไงบ่เคยผิดหวังจะเจอแม่นบ่จ้า
แม่นครับผู้สาวเป็นผู้งาม
อุ้ยได้ยินว่าเสียจองเด็กไปหาหกคนพุ่นบ่แม่นตี
แม่นเหรอเนาะ
โอนเงินมาจำไปเป็นแสนพุ่นติลูก
แม่นครับแม่
อุ้ยอีเจสามันบ่เคยให้แต่เฮาผิดหวังดอกเนาะลูกเนาะ
จง
มั้งเดเจ
จง
เจ
มึงบังบักอันนี้ซอยกูเนี่ย
มันเป็นหยังบักอันนี้
บักอันนี้กะล้อรอนี่ก็เอาเมียเถ่าโคตรพอมันเถอะ
เนาะเท่ากับเท่าอีหลีเด้เท่ารุ่นปูมันผุดได้นั่น
โอ้ยให้กูเทียบเด้อระบางหม้อสามเผากับอีนี่อีนี่เถ่าก็หม้อได้อีแห่มึง
เท่าแล้วนะว่าเท่าจังไหนเนาะแต่แต่บ้านสามเผ่ารับปูศิลานี่ก็ยังอ่อนก็มันได้เอา
มันขึ้นเบื้องมาเท่าขนาดนี้ยักโซขนาดนี้มันจะได้จะกล้าเอามึงกล้าว่าเอาเกิดมามึงเป็น
เพราะว่าเขาเลยไป
เอ้ย
มือฝรั่งกูใส่กิดเบาๆเจ้าบาทมันกันน่ะ
ไม่อย่างบัง
คันได้เบ้าเพื่อนคนบะบังภูมิไม่ก็ได้ซุ้มเปรต
เอาสิบังให้ยังยันงูตอด
เสียมากผัวกับเมียจังได้ปอเธอจำฉันไม่ได้ติดจำโสไม่ได้เหรอคะ
ผู้ใด
เอากระไฟหรือไทยมาดนั่นเด็กค่ะแม่ของเสียกำค้อยนี่แม่
กามพ้น
โอ้กำพ้น หนูไฟหรือไทยมาดจากบ้านสามเผาฮอดบ้านดอนก่อยพี่บุญรักเขาหูจักฉันเหมิด
อุ้ยยายบ้านหนูไฟถอดเบื้องหน้ามันไปทางปูผุดกูว่า
จะได้เสียมาบาผัวกับเมียยังงานค่ะ
สรุปแล้วเป็นแม่ตี
เป็นแม่ค่ะ
เอาเป็นบ้าตีแม่จะจะสิพาลูกมาเที่ยวซ่องกะหรี่จักซี่
เอางูเจสากระไดเนาะฉันมีลูกไส้คนเดียวเดี๋ยวฉันหักเหมือนแต่งแข้งเหมือนตาลูกไส้ฉันไปเที่ยวใส่ฉันก็ต้องติดต่อยหอยตามไปด้วยโดยเฉพาะทุกครั้งที่ลูกชายฉันมาเที่ยวซ่องนี่ฉันก็ต้องมาสำรวจตรวจตาเด็กที่ลูกชายฉันออกคันมาถือใจฉันไม่ให้ลูกฉันเอานะคะ
อ๋อหมายความว่าคุณแม่เนี่ยจะต้องสี่กะหรี่ก้อนแล้วก็ให้ลูกชายสี่ต่อสัตว์บอกค่ะ
แม่นค่ะแม่ต้องสี่ก้อน
แม่
อียมมาทูดเปิดบัญชีพ่อซื้อมึงเอ้ย จีกะลีแม่ไม่ใช่กูเห็นหีซ้ำกูเห็นระเบิดผุนตัว คือจังสีเด็กที่ลูกไส้ฉันออกไปฉันตรวจให้ละเอียดที่ถ่วนสะก่อนคันว่าถือใจฉันเนี่ยฉันกับลูกกับที่แม่บ้านไปสี่กันเองจังสี่แม่
ว้า เป็นบ้าเนาะไม่แย่นี่เนาะแม่กับลูกบ้านไหนที่สี่กันได้อีกแล้วนี่
เอาแต่เต้าหมามันยังไม่ได้เรียกแม่เรียกลูกกันดิ
ว้ายครอบครัวหมาจ๋า
ว่า
ฟ้าเมื่อกูจะเบิดกระโหลกไปนี่ดิ อืม
ก็สิเอ็งเอ็งอยู่นะผัว
นี่ เจ๊สาคะ
เอาว่าไงคะ
อีนี่มีพิรุธเด้อนี่สู่
อัน
คือลูกชายฉันน่ะมาจำเด็กไว้หาหกคนมิตรผู้สวยๆโอนเงินมาไว้ตั้งว่าแสนหนึ่งเด็กๆพวกนั้นทำไมไม่ออกมาต้อนรับเสี่ยกำพลลูกชายฉันคะ
จะตาย อัน
บอกคุณไปเจ
อันคุณแม่คะ
ครับ จ้า
อันพอดีมา เด็กหน่อยที่ก็โอ้ย
ถีบแทนกูแน่กูอยากให้ถีบตั้งโดนพุ่น
เมื่อกับแป้งกูเบาก็ได้ให้กูเบาจบก็ได้จักชุก
เออ
ผียำมันนี่อันก็จักสี่เถอะค่ะคุณแม่ กะลีที่คุณแม่ ให้ เสียกับพดโทรมามาจำนะคะเขาแล่ออกไปเบิดแล้วค่ะ
ลาออกหมด
แล่ออกไปเบิดแล้วค่ะ
แล้วงั้นมาจำหนึ่งแสนบาทล่ะคะ
เงินหนึ่งแสนก็คือสิคืนให้บ่ได้ดอกค่ะอีฉันไปปั้นสล็อตเบิดแล้ว
กำพ้นลูกแม่
ครับแม่
ที่เกศามันบอกว่าเด็กที่ลูกมาจำไว้หนีออกจากร้านไปหมดแล้วแล้วก็เงินหนึ่งแสนบาทแต่มันเอาไปปั้นสล็อตไปเล่นบาคาร่าหมดเราจะรู้
หนีเบิดแล้ว
หนีหมดเลยค่ะ
เงินกับเบิดแล้ว
เงินก็หมดแล้ว
มันหมายความว่าไงฮะ
โอ้ยอย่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 อลูกย่อย่อย่อลูกย่อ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 ลูกย่อ
เอาขึ้นไปยังสั้น
ใจเย็นๆมาท่านได้ถึงมือลูกแล้วแม่จัดการเองลูก
ไปเคลียร์มันมาเลย
จ้าลูกจ้าจ้าใจเย็นๆค่ะ
คุณแม่คะ
ว่า
ถึงน้องสำหรับสิ่งแล่ออกไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีน้องใหม่มานะคะ
น้องไม่มา
ค่ะ
เอาน้องไม่แล้วบ่ได้ไปน้ำปฐมบันเทิงศิลป์ติมือนี้ ปกติเราปีนี้น้องไม่เมืองชุมแพเราบ่ได้เฮ็ดวงเดียวเราไปขึ้นวงน้ำปฐมบันเทิงศิลป์ดาบสอจัดช่วยเล่าในยิ่งใหญ่อลังการมาก
มันมาเป็นน้องใหม่มักสุแพ้ค่ะคุณแม่ค่ะ
เอาล่ำซิ่งร่วมสมัยไม่พัชรีเล่าดังเล่ารวยกระดอดเราเสียมารับแขกน้ำสูเด็กจังเดมาบอกไปทั่วเทศ
คุณแม่ก็เข้าใจผิดอีกแล้วล่ะค่ะ
น้องใหม่ที่ดิฉันหมายถึงหมายถึงกะหรี่ใหม่ค่ะอีสัตว์
ขอบคุณเจ๊สานะคะที่ชมว่าฉันน่ารักเหมือนกระต่าย
โอ้โห ก็เพราะหูแง่วเนาะเอาจังซี่ค่ะเอาเอาน้องเขาไปทดลองงานเอาน้อง
กำโค้ยว่าอันกำพ้น
ครับ
พี่สามันรอเขาเล่นจะซื้อมีเด็กใหม่มาสมัครถ่ายอยู่
ครับแม่
ลูกประเด็นมาฟรีกันแล้วกันละเนาะประเด็นเนาะ
ครับผม
เที่ยวไหมคะ
พูดอีกทีสิลูก
เที่ยวไหมคะ
เจีย
ครับ
ป้าเมื่อนี้กลับบ้านไปสี่กันเยอะเฮี้ยนผุนเฮา
ว้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณแม่ อย่าแป้วอย่าแป้วคุณแม่ นิวกูไล่มึงออก จะได้จะจะได้จะมากาอะไรลูกค่ะ คือแท็กซี่ดอกค่ะคุณแม่
ป้าที่โทษใจจะเสียเอากล้วยดอนใส่สุดไม่ลูกไส้ฉันสี่
พอดีมา เห็นคุณแม่หน้าตาคล่ำเครียดเลยเอาน้องเขามาหยอกคุณแม่เฉยๆค่ะแต่ว่าน้องที่ว่าเสียไม่เสียกับพ่อนี่เด็กใหม่เมคอินเลยนะคะ
เมดอินไม่ใช่คนนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คนนี้ค่ะจบแล้วน้องออกมาเร็วๆจบ
เปิดคอกเลยเด
เดีย
รอสักค็รู่นะคะ
ก
มีกิน
มันรอ